คุณจะคิดครับคุณจะคิดครับ
ครับผม
วันนี้นะฮะทางทีมงานของเราทุกฝ่ายนะครับเข้าไปในห้องน้ำเจอฟรอยด์ฮะเจอฟรอยด์ที่ลอกเอาไว้แล้วนะฮะอยากจะทราบว่าฟอยด์นั้นนะครับที่เป็นคราบดำๆเป็นของใครช่วยถามวิธีครับคุณจะคิดครับ
ไม่ทราบว่ามีใครไปย่างปลาในห้องน้ำไหมมีฟอยล์ในห้องน้ำครับ
มัน
ฟอยล์ของใครฮะ
ของผมครับ
เอาแล้วคุณไปทำอะไรในห้องน้ำฮะ
เราไปรังสรรค์เมนูใหม่ในนั้นนะ
เป็นเมนูอะไรฮะ
เป็นเมนูบำรุงร่างกายนะฮะ เหมาะมากสำหรับคนที่ง่วงนอน
อ๋อแล้วที่เอาไปรังสรรค์ในห้องน้ำเนี่ยใช้เตาแก๊สหรือเตาถ่านฮะ
ใช้ไฟแช็กก็พอฮะ
คุณจะคิดฮะ
ครับผม
ตอนนี้นะฮะทางทีมงานสเต็กของเราได้เจออีกแล้วนะฮะ
เจอแล้วฮะ
เป็นเศษขี้บุหรี่นะฮะที่ถูกเหมือนปั่นออกมานะครับผมช่วยถามวิธีครับคุณจะคิดครับ
ไม่ทราบ
มึงไปเอาตำรวจมาจับกูเลยดีกว่า
พูดอะไรอ่ะเขาก็แค่ถามฮะคุณโรเบิร์ต
สงสัยอะไรนักหนาเขายังไม่ได้ทำอาหารเลยอ่ะ
เข้ารายการต่อเลยครับคุณจะคิดครับผมไม่กลัวแล้วครับคุณจะคิดครับ